สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง วันนี้เราจะมาดูรีวิวแบบละเอียดของ Ruger SR9 ปี 2025 ซึ่งเป็นการพัฒนาล่าสุดของปืนยอดนิยมจาก Ruger โดยเราจะแยกวิเคราะห์ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงสมรรถนะ จุดขายพิเศษราคาและข้อสรุปเพื่อให้คุณรู้ว่าปืนนี้ควรมีไว้ในคอลเลกชันหรือไม่ เริ่มที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนอื่น SR9 รุ่นปี 2025 ยังคงรักษากรอบตัวที่เพรียวและกระชับ แต่เพิ่มพื้นผิวที่จับจากโพลิเมอร์ที่ปรับปรุงใหม่เพื่อการควบคุมและความสบายที่ดีขึ้นแม้ใช้นานๆส่วนสไลด์ดอสแตนเลสถูกเคลือบผิวด้านที่ทนต่อการสึกหรอและให้ลุคแบบ tactical ที่เรียบเรียบพร้อมกับ sight กลไกมองเป้า แบบโปรไฟล์ต่ำที่มองเห็นชัดเจนโดยไม่เกะกะเวลาดึงถือ เมื่อพูดถึงการจับถือ Ruger ยังคงออกแบบให้ตัวปืนเพรียวพอสำหรับการพกซ่อน แต่ยังให้ความรู้สึกหนักแน่นในมือทำให้ผู้ยิงมีความมั่นใจไม่ว่าจะยิงในสนามหรือใช้ป้องกันตัว ต่อไปที่สมรรถนะ SR9 ปี 2025 ยังคงความเชื่อถือได้ตามแบบ Ruger ด้วยการดึงไกที่เรียบและแตกอย่างชัดเจน พร้อมการรีเซ็ตสั้นที่ช่วยให้ยิงซ้ำได้รวดเร็ว ห้องลำกล้องขนาด 9 มิลลิเมตร ร่วมกับแมกกาซีน 17 นัดให้ทั้งแรงถอยที่จัดการได้และความจุที่เพียงพอสำหรับการพกพาในชีวิตประจำวันหรือการฝึกยิง การปรับสปริงกันถอยและการออกแบบสไลด์ดอใหม่ช่วยให้การยิงคุมได้ง่าย และความแม่นยำยังเป็นหนึ่งในจุดแข็งของ SR9 ด้วยกลุ่มกระสุนที่สม่ำเสมอแม้ในระยะไกล ความเชื่อถือได้ภายใต้สภาพต่างๆ ก็ทำได้ดีสามารถรองรับชนิดของกระสุนที่หลากหลายโดยมีปัญหาน้อย ซึ่งสำคัญสำหรับคนที่พึ่งพาปืนเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัว สิ่งที่ทำให้รุ่นปี 2025 โดดเด่นคือจุดขายพิเศษ เช่นระบบแผ่นหลังที่ถอดเปลี่ยนได้แบบ modular ที่ให้ผู้ใช้ปรับขนาดมือได้อย่างรวดเร็วเพื่อความสบายส่วนตัว การออกแบบนิรภัยไกใหม่ที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติยามกดภายใต้ความกดดัน และการเพิ่มสไลด์ดอที่รองรับการติดออปติคอ Red Dot ซึ่งทำให้แข่งขันได้กับปืนสมัยใหม่รุ่นอื่น ๆ ในตลาดสำหรับราคา Ruger ยังคงทำให้ SR9 เข้าถึงได้ โดยราคาปลีกมักจะอยู่ในช่วงกลางของ 600 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับการตั้งค่ารุ่นต่าง ๆ ซึ่งถือเป็นมูลค่าที่ดีเมื่อเทียบกับสมรรถนะและการอัปเกรดสมัยใหม่ที่ให้มา สรุปแล้ว Ruger SR9 ปี 2025 เป็นความสมดุลที่ดีระหว่างความทนทาน ความแม่นยำ Automatic Ergonomic และฟีเจอร์ทันสมัยมอบทั้งประโยชน์ใช้สอยและนวัตกรรมในราคาที่ยุติธรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้พกพาซ่อนผู้ป้องกันบ้าน หรือแค่คนชอบยิงที่สนาม SR9 รุ่นนี้ก็ควรค่าแก่การพิจารณาในปี 2025